สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสดาครับ
วีอาร์ชื่ออะไรคะ
ชื่อเวียครับ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนสันสุขครับ
อ๋อคุณครูชื่ออะไรคะ
โรงเรียนสันคุณครูชื่อน้ำประปา
เหรอครับแล้วที่บ้านเคยน้ำท่วมไหมครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วมเยอะไหมครับ
เยอะ
แล้วคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อบังหนุ่ม
บางหนุ่มเหรอครับแม่ล่ะครับ
แม่ชื่อมันดิหาครับ
อ๋อเหรอครับแล้วอยู่อนุบาลอะไรล่ะครับ
อนุบาล3ครับ
โอ้โหใหญ่ตัวโตเหรอครับเป็นวัยรุ่นหรือเป็นเด็กครับ
เป็นเด็กครับ
อ๋อแล้ววีอาร์ล่ะครับเป็นวัยรุ่นหรือเป็นเด็กคะ โอ้โหโกโก้นะครับนี่โกโก้นะครับจะเต้นจะร้องเพลงให้ดูอะไรนะแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าช่วยหนูด้วยอ่ะ แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วย เอาข้าวทุกจาน เร็วเร็วเร็ว ใช้ข้าวทุกๆจานเหรอ เออถ้าไม่ร้องจะไม่ให้ดูละข้าวทุกๆจานก่อน หั่นหั่นหั่นจะได้เร็ว ไม่ถ่ายนะ ข้าวทุกๆจานก่อน